สวัสดีครับ พบกันกับข้างทาง 788 นะครับ คลิปนี้จะไม่ขายของนะครับ คลิปนี้เนาะ คลิปนี้ได้ผมได้เกริ่นไว้ตั้งแต่ 2-3 คลิปเนาะ อันนี้ก็ต้อนรับเทศกาลปีใหม่นะครับผมขอให้พี่ๆทุกท่านเดินทางปลอดภัย นะครับผม ร่ำๆรวยๆในปีหน้าและปีถัดๆไปนะครับผม คลิปนี้ น้องก็จะมากราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านเนาะที่มาอุดหนุนรับชมแล้วก็ ติดตามผมนะครับผม อันนี้ add ไลน์เนาะเหมือนเดิมนะครับผมอันนี้เบอร์ค้นหาเบอร์ add ไลน์ก็ได้อันนี้เลขบัญชีผมนะครับผม อันนี้เวลาติดต่อหรือนอกเหนือจากนี้ก็ติดต่อผมได้นะครับผมกราบขอบพระคุณเนาะอันนี้ ผมจะมาให้ดู พระศิวลีนะครับ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจข้อมูลผมไม่มีเนาะแต่ว่า คนที่ รู้จักหลวงพ่อตั้งแต่วัดเก่าตั้งแต่สมัยอยู่โคราช เขาบอกมาว่า หลวงพ่อได้ไปจำพรรษาอยู่วัดอะไรสักอย่างผมก็จำไม่ได้อยู่ในและหลวงพ่อได้สร้างไว้ครับผมของหลวงพ่อไฉนนะครับ เป็นถือว่าเก่าครับผมตั้งแต่20 ปีครับผมเพราะว่า ท่านมาอยู่ขอนแก่นประมาณปี5กว่านี่มั้งผมก็ไม่แน่ใจเนาะ54 53 54นี่มั้งผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ผมก็รุ่นใหม่เนาะ ลูกศิษย์รุ่นใหม่ยุคใหม่เนาะครับผม นี่ครับ สวยๆครับกำลังอันนี้เลยตะกรุดเงินด้วยนะครับนี่ครับศิวลีตะกรุดเงินผมว่าตะกรุดเงินอาจจะสร้างน้อยครับผมนี่ครับนี่ ผมจะมาแจกนะครับผมจะทำการแจกนะครับผม ใครที่กดติดตามผมแล้วเนาะครับผมถ้าอยากได้นะครับผมไม่เสียค่าใช้จ่ายครับผมผมจะ จัดส่งให้ฟรีครับผมนะถ้าใครได้ผมจะทำคลิปจับ ฉลาก ในวันที่ประมาณวันที่กลางเดือนวันที่14 15เนาะผมจะหยุด ให้ลง รายชื่อ กติกานี่ ผมจะหยุดให้ถึงวันที่10เนาะแล้วผมจะเขียนรายชื่อ <laughs> ลงในกระป๋องแล้วผมจะมาทำคลิปจับรางวัลนะครับผมว่าใครได้เนาะแล้วก็ คนที่ได้ผมก็จะให้เวลาประมาณ อาทิตย์หนึ่งเนาะ ให้ติดต่อกลับมาหาผมโทรมาหาผมก็ได้เนาะครับผมเอา ชื่อที่อยู่มาให้ผมนะครับผม คนที่อยากได้นะครับ คนที่มีสิทธิ์ที่ได้รับนะครับผมก็คือลูกค้าเก่าถึงซื้อหรือไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรครับขอแค่กดติดตามผมนะครับผมนี่ครับแล้วก็ลงชื่อ ใต้คลิปนี้เท่านั้นนะครับผม ลงชื่อไว้ในใต้คลิปนี้เท่านั้นครับผม ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่หรือว่า จะยังไม่ซื้อหรือ ยังไงก็ แล้วแต่ครับผมขอให้แค่ กดติดตามผมนะครับผมกดติดตามผมเนาะกดติดตามแล้วกด Subscribe ให้ผมนะครับเพื่อเป็นการ แจ้งเตือนเนาะเวลา จับรางวัลนะครับผมประมาณวันที่15ผมจะมาทำคลิปจับรางวัลเนาะหลังปีใหม่ ใครที่ได้ ก็ผมจะให้ติดต่อกลับมาเนาะครับผมนี่ผมให้เลย1องค์ผมแบ่งให้ผมมี2องค์ มี2องค์ผมจะเก็บไว้องค์หนึ่งเนาะ สวยครับตะกรุดเงินด้วยตะกรุดเงินเก่าครับผมนี่ ตะกรุดเงินไม่ใช่เป็นทองเหลืองทองแดงอะไรนะครับตะกรุดนี่ครับดูสี มันจะออกเป็น เหลืองๆเป็นแบบ สวยครับผม เนาะใครที่สนใจใครที่อยากได้นะครับผม กดติดตามเนาะ แล้วกด Subscribe เนาะ ให้ผมด้วยเนาะครับผมกดไลค์ด้วยเนาะ กดไลค์กดติดตามกด Subscribe เนาะครับผมนี่ครับผมจะแจกให้ฟรีเลยไม่เสียค่าใช้จ่ายครับผม วันที่15ผมจะมาจับเนาะผมจะ หยุดรับ วันที่10มกราคมปี65เนาะครับผมอันนี้ผมจะแจกเลยสำหรับคนผมจะเช็คดูนะครับสำหรับคนที่ ติดตามผมเท่านั้นนะครับที่จะได้เนาะถ้าคนไม่ติดตามแล้วมาลงชื่อไว้นี่ผมขออนุญาตตัดสิทธิ์นะครับผมผมจะตรวจสอบนะครับผม เนาะ ครับผม สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมอย่าลืม มาลงกันเยอะๆนะครับผมเดี๋ยวผมจะ ทำคลิป จับรางวัลจับรายชื่อเนาะครับผมเนาะกราบขอบพระคุณครับ